สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน ล้วนก็อยู่ในผ้าคลุมผักเด้อจ้านี่จ้า นี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้าผักล้วนตอนนี้เนาะจ้าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายปานใดดอกจ้าเพื่อนๆอันนี้ก็ ถั่วผักยาวนะจ้าเพื่อนๆจ้าปลูกได้หลายเดือนแล้วเด้อจ้าแต่พอดีมันบ่มี หน่วยเนาะจ้าเนาะจ้าเพื่อนๆ ล้วนก็ มันก็สิบ่เหมาะสำหรับอากาศอยู่นี่บ่ล้วนว่าเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็ผักบุ้งเด้อจ้าเพื่อนๆจ้านี่ผักบุ้ง ผักบุ้งล้วนจ้ะก็บ่งามปานใดเนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวล้วน มามาทางผีเด้อจ้ะนี่นี่จ้ะนี่เนาะนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะอืม หอมรอบสองก็ บ่ค่อยงามเลยจ้ะเพื่อนๆล้วนปลูกรอบที่สองเนาะหัวหอมนะจ้ะ นี่จ้ะล้วนก็ยังบ่ทันได้เอาออกอันนี้ก็เบี้ยดอกทานตะวัน ก็สูงเติบแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆล้วนยังบ่ทันไอ้ใหญ่ออกเนาะจ้ะเนาะจากกระถางนี่นะจ้ะต้นเลือดเพาะเม็ดมันอยู่นี่เด้อเพื่อนๆจ้า ที่เพื่อนเห็นเครือ เครืออยู่นี่ก็นี่นะจ้ะ อันนี้มันหน่วยบักแฟงบ้านเฮาเลยจ้ะล้วนว่าเด้อจ้ะแต่มันบ่มีหน่วยเนาะยังบ่หน่วยนะจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะอืมเนาะ นี่จ้ะใบก็งามอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆหรือว่าแดดมันบ่พอบ่ล้วนว่าเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้ก็คือว่าเลยจ้ะถั่วผักยาว นะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ถั่วผักยาวก็ มันก็คือว่าเนาะ บ่มีหน่วยคืออย่างว่าแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะดอกก็เห็นมีแววว่าสิดอกเลยจ้ะ หรือว่ามันสิ แดดสิบ่ทั่วถึงคือล้วนว่าก็บ่จักเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็ แตงกวาเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่แตงกวาจ้ะเพื่อนๆ หน่วยก็บ่ค่อยสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ากำลังเริ่มหน่วยให้ล้วนเนี่ยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็ล้วนกำลังสิ ปลูกอ่าขยายบักเขือ เปาะเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะงามเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะล้วนก็กำลังขยายเด้อจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ล้วนก็ สิปลูกพริกนำนะจ้ะเพื่อนๆนี่ต้นพริก จ้ะอันนี้ก็ บักสิงไข่เนาะตะไคร้สิงไข่เด้อจ้ะเพื่อนๆนี่จ้า อันนี้ก็สปินิชล้วนก็สิเอาไปปลูกไว้ ทางอื่นเนาะจ้ะเอาไว้นี่ก่อนเออนี่จ้ะนี่ตะไคร้ล้วนเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ ตอนนี้ล้วนกำลังสิ อ่าขยายเม็ด บ่แม่นว่าพริกขยายเบี้ยบักพริกเด้อจ้ะนั่นจ้ะนั่นจ้ะต้นบักพริกล้วนว่ามันคือสิ หมดฤดูร้อนแล้วจ้ะแต่ก็สร้างมันเนาะมันเกือบสิหมดแล้วเด้จ้ะแต่บ่เป็นหยังเนาะก็ลองปลูกเบิ่งนะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะนี่จ้ะอันนี้ต้นบักเขือ เปราะล้วนเด้อต้นนี้จ้ะหน่องามเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ก็ต้นบักพริกจ้ะบักพริกเดี๋ยวล้วนสิขยายให้มันห่างกันแหน่จักหน่อยเนาะ นี่เพิ่นว่าหยังเนาะนี่เนาะ อันนี้มันต้นบัก ฮุ่งจ้ะบักฮุ่งนี่ มันสิเกิดมันก็เกิดมาเองเด้อจ้ะเพื่อนๆอันนี้ล้วน มันบ่ได้ปลูกได้เพื่อนๆ Luan ปลูกปีที่แล้วบ่เกิด เม็ดมันสิเหลืออยู่บ่มันก็เลยเกิดก็เกิดเองเนาะจ้ะนี่มีต้นเดียวหลงเหลือมา เบิ่งว่ามันสิได้ใหญ่ส่ำใดเนาะก่อนที่ว่า มันสิหมดฤดูร้อนนะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว Luan ก็สิอัปเดตมาให้เพื่อนๆเบิ่ง เป็นระยะระยะอีกเด้อจ้ะนี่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 มะเขือปีนี้สมบูรณ์ดีหากจะว่าสิมีหน่วยบ่เนาะนี่เนาะแต่ Luan สิขยายจ้ะขยายให้มันห่างกันแน่เนาะมันอยู่ไกลกันไปหน่อยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะเนาะนี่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 เบี้ยโอ้เดี๋ยว Luan ให้เบิ่งต้นมะเขือนี่ใหญ่เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ต้นใหญ่ดีเด้อจ้ะ อืมนี่ต้นใหญ่ต้นงามอยู่จ้ะ แต่ว่ามันจะได้ผลบ่เนาะนี่จ้ะ แล้วก็ นี่ผักบุ้งจ้ะผักบุ้ง Luan ที่ว่า Luan เอาลงดินเนาะจ้ะมันก็ได้ส่ำนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่เบี้ยบักพริก นี่ Luan สิขยายให้มันห่างๆกันแน่เนาะจ้ะนี่นี่จ้ะ เบี้ยบักพริกเจ้าว่าบักพริกชี้ฟ้าบักพริกขี้หนู Luan ก็ผสมกันตัวตีตัวแดงนะจ้ะ Luan บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเนาะว่ามันอันนี้มันเป็นพริกอิหยังเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะต้นนี้ก็ นี่เนาะ นี่ต้นหนึ่งจ้ะต้นที่มันมีดอกอันนี้มีดอกจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนๆจ้า เนาะ นี่แหละจ้ะ Luan สิเอาเอาเบี้ยบักพริกนี่แหละขยายออกห่างๆกันเนาะเพื่อนๆ จ้ะนี่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า อืมเดี๋ยวมุมนี้ฝั่งนี้เนาะเดี๋ยว Luan ให้เบิ่งนี่เพื่อนๆอีหยังนี่ผักปังผักปัง นี่ผักปัง Luan เอาเม็ด นี่ Luan เพาะเม็ดมันได้จ้ะเพื่อนๆนี่ได้จากเม็ดที่ Luan เพาะ อันนี้ Luan เก็บไปกินแน่นะจ้ะเห็นบ่นี่ใบ Luan ลิไปกินแน่เนาะนี่มันก็งามเด้จ้ะเพื่อนๆผักปังเนาะจ้ะ อันนี้ก็ Luan เพิ่งขยายต้น spinach นะจ้ะผัก spinach เพิ่งขยายไอ้ปลูกนะจ้ะเพื่อนๆเนาะนี่แหละจ้ะ Luan สิพาเพื่อนๆมาปลูกบักพริกปลูกบักเขือเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าจ้ะเดี๋ยว Luan สิปลูกแล้วได้อจ้ะเพื่อนๆจ้า จ้าเพื่อนๆจ้า Luan ก็ใส่เวลาประมาณสามชั่วโมงนะจ้ะ ปลูกของนะจ้ะปลูกไอ้บักเขือกับบักพริกนะจ้ะเพื่อนๆพรวนดินนำจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะนั่นแหละจ้ะเนาะ Luan ใส่เวลาสามชั่วโมงเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าตั้งแต่ห้าโมงจนถึงสองทุ่มเนาะจ้ะตอนนี้ก็ สองทุ่มก็ยังบ่ทันมืดเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เนาะ Luan ก็เลยมา อ่า ถ่ายรูปให้เพื่อนเบิ่งอีกว่าตอน Luan ปลูกเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนจ้าที่ Luan ใหญ่ อ่า มะเขือเปราะ กับบักพริกนะจ้ะ มันก็ Luan ก็ขยายออกมาอย่างสีได้อจ้ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะเนาะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆจ้านี่กำลังรดน้ำเรียบร้อยแล้วก็ อ่า มันก็สิเหี่ยวๆแน่เนาะเพราะว่า Luan ก็เพิ่งย้ายเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า จ้ะแล้วก็ Luan ก็เด็ดใบบักพริกออกอันนี้ Luan มันก็บ่ได้ย้ายเด้อมันอยู่จั่งซี้อยู่แล้วจ้ะมันก็เลยบ่เหี่ยวเนาะจ้ะ Luan เด็ดใบมันออกนะจ้ะ อันนี้มันก็ดอกแล้วจ้ะนี่เพื่อนจ้าดอกแล้วเด้อจ้ะ จ้ะสองต้นนี้เนาะนี่จ้ะอันนี้ Luan ขยายทางนี้ มันก็สิมีแบบว่า อ่าบักพริกเนาะจ้ะเนาะบักพริก กับบักเขือเปาะนะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะแล้วก็ ลวดก็สิแซมไป กับผักบุ้งด้วยจ้ะนี่ผักบุ้งเนาะ ล้วนก็เลยเอาอ้อมๆจังซี่จังเอาบ่แม่นเอาอ้อมๆเอาไว้ขอบๆจักหน่อยจ้ะนี่ผักบุ้งเด้อจ้ะที่เพื่อนๆเห็นนี่นะจ้ะ ผักบุ้งเด้อจ้ะนี่ เนาะจ้ะเบิ่งสิงามบ่เนาะ จ้ะทางฝั่งนี่ก็สิมีบักเขือนำตรงนี้เนาะมุมนี้นะบักเขือ แล้วก็ตามมาด้วย อ่าผักบุ้งอีกแหละจ้ะล้วนก็สิ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะเสียบไว้ข้างอบข้างๆนี่ล่ะจ้ะ ประหยัดพื้นที่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศมันก็เริ่มหนาวเด้จ้ะเพื่อนๆ เอาไว้ในคลุมผ้าคลุมนี่แหละเพื่อมันสิอุ่นแน่เนาะจ้ะ บักเขือนี่กับอ่าบักพริกจะว่าสิได้หน่วยบ่เด้อล้วนแต่ก็ล้วนกับปลูกไปเนาะเพราะว่าเพื่อความ อ่า เฮ็ดสิได้มันน่ะจ้ะเพื่อนๆเนาะถ้าลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่อากาศมันบ่หนาวไวจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็ มันเป็นผักเอายังบ่บ่ผิดล้วนก็ขยายคือกันจ้ะอันนี้มันเป็นอ่าอิหยังเขาเอิ้น แตงแตงจริงนะจ้ะเพื่อนๆแตงจริงถ้าเบิ่งล้วนจะลองใส่กระถางนี่เบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะ นี่ก็ผักที่ล้วนเก็บไว้นะจ๊ะนี่ล้วนจะเอาไปลวกแจ่วน้ำพริกนะจ๊ะเนาะ อันนี้ที่ล้วนให้เพิ่นเบิ่งนั่นแหละที่ผักปังนะจ๊ะ นี่เนาะจ้ะเป็นจังซี่เด้อจ้ะมื้อนี้ล้วนใช้เวลาสามชั่วโมงอยู่ใน บ้านพักน้อยๆของล้วนนี่แหละเนาะจ้ะเพื่อนๆใช้เวลาอยู่โดนนี่จ้ะ จ้ะนี่เนาะล้วนก็ คือว่าเลยจ้ะเพิ่งปลูกใหม่ๆมันก็สิเหี่ยวในบางต้นเนาะ เพราะว่าดึงมันออกมาจาก <laughs> ต้นอันนั้นเนาะมันก็ใช้เวลาเนี่ยเด้จ้ะที่จะต้องฟักฟื้นเนาะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็นี่แหละจ้ะแล้วก็ เทิงๆนี่ล้วนก็ปลูกผักในอันนี้ล้วนเพิ่งเอาออกเอาผักบุ้งออกจากกระถางนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ มันก็มีอิหยังสปินิชแน่เนาะนี่ผักนี่นะจ้ะบ่ค่อยงามเท่าใดเด้อจ้ะต้นหอมรอบสองบ่งามเพื่อนๆจ้านี่ ต้นหอมรอบสองบ่งามเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้ก็จักดอกไว้ไว้นี่ผักกวางตุ้งหรือผักหยังนี่ดอกไว้จ้ะเพื่อนๆ เนาะอืมนี่ เอ่อผักต้นหอมบ่ค่อยงามรอบสองที่ล้วนปลูกจ้ะ แล้วก็ล้วนสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งฟังพี่อีกครั้งนี่เนาะอันนี้มันเป็นทางยางจังซี่เด้จ้ะเพื่อนๆนี่นี่ทางยางไปจังซี่เนาะ อันนี้ก็นี่แหละจ้ะ ล้วนก็ มันเป็นแบบนี้เนาะเพื่อนๆจ้านี่ ล้วนก็ปลูกผักอันนี้เอามาไว้ยายอยู่นี่เนาะจ้ะไป ไปเลยจ้ะนี่นี่มันเป็นเนาะนี่จ้ะ <laughs> ผักก็เหี่ยวๆเลยเด้อเพื่อนๆจ้า อีกจักระยะหนึ่งมันก็สิงามให้ล้วนเห็นอยู่เนาะ จ้ะฟังนี่ก็ยังสีเลยจ้ะเพื่อนๆนี่นะจ้ะที่ว่าจำได้บ่เพื่อนๆถ้าไผเคยเบิ่งคลิปล้วนนะจ้ะอันนี้มันสิเป็น ผักอันนั้นนะ นี่นะจ้ะ ใบบักต้นใบบักบักกูดนะจ้ะเบิ่งต้นยังน้อยๆอยู่ได้เพิ่น เพื่อนๆเดี๋ยวล้วนสิลองรักษามันเบิ่งอีกเนาะจ้ะนี่ยังต้นก็บ่ใหญ่เด้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็ต้นผัก อันนี้นะผักบะหุ่มจ้ะ นี่จ้ะ มันก็คือว่าแหละล้วนกำลังขยายปลูกมันก็สิเหี่ยวแน่เนาะจ้ะเนาะนี่ฟังนี่นะจ้ะนี่ ลงบะหุ่มน้ำลงอีหยัง ทั้งบะหุ่มทั้งผักไอ้หอมห่อเด้อนี่จ้ะหอมห่อแดงเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าแล้วบะเขือน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่นี่อันนี้แดงๆนี่ก็เบี้ยของ อ่าหอมห่อเด้อจ้ะเพื่อนๆอืมนี่จ้ะ จ้ะอันนี้ก็ไม้ที่ว่ารุ่นจ้ะอันนี้ไม้รุ่นของกลางเนาะมันเป็นคือตัดเป็น เขียงเป็นหยังเลยจ้ะนี่แต่ฝั่งนี้นี่มันสิต้นใหญ่แน่เด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ อืมต้นใหญ่เนาะนี่จ้ะอ่ะ ล้วนก็สิบอกแต่เก่าๆมาย่างมาเลยเบิ่งจ้ะ นี่ฝั่งนี้เนาะ ล้วนก็ว่าประมาณอีกจักระยะหนึ่งล้วนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อว่าพริกล้วนสิโตเจริญเติบโตส่ำใดเนาะจ้ะเพื่อนๆล้วนก็สิพยายาม อ่าให้ปุ๋ยมันดีๆเนาะนี่จ้ะฝั่งนี้ที่ล้วน อ่า มีต้นบักสิงไข่ที่ล้วนให้เพื่อนเบิ่งวังมาหนึงนี่นะจ้ะ ล้วนใหญ่บ่ฮงมาไว้นี่นะจ้ะต้นบ่ฮงนี่จ้ะ บ่ฮงหลงยังมันบ่เกิดต้นเดียวเนาะล้วนบ่ได้ปลูกมันอาจจะมีเม็ดเหลืออยู่นะจ้ะปีที่แล้วล้วนปลูกแต่บ่เกิดนะจ้ะแต่เบิ่งนี่จ้ะ บ่ได้หน่วยก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อนๆจ้าเนาะขอแต่ว่ามัน อ่าได้ต้นมันไว้เนาะแล้วก็ฤดู หนาวมันก็คือสิตายก็จ้างเดี๋ยวก็ให้แต่ว่ามีต้นไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะอันนี้ก็บักพริกบักพริกหน่วยต้นบักพริก เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ล้วนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้ะปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกคนเนาะจ้ะเนาะจากโรคร้าย นี่เนาะจ้ะเนาะจ้ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย